สวัสดีครับ YouTube ผมคาร์ลอสนะครับ กลับมาอีกแล้ว เช่นเดิมนะฮะ DayZ Standalone Early Access Alpha ครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ผม ดูแลสุขภาพตัวเองจน healthy แล้วนะครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีเยี่ยมนะฮะ น้ำและอาหารเพียงพอ นะครับ เพราะนั้น ตอนนี้ผม คงทำภารกิจในการ สำรวจเมือง อิเล็กโตรต่อนะครับ player ตอนนี้ไม่เยอะมากนะฮะ ถือว่าน้อยเลยแหละนะครับ ก็เป็นโชคดีไป ผมไม่ได้เป็น jumper นะครับ ย้ายไปตามเซิร์ฟเวอร์คนน้อยๆ สังเกตว่า พระอาทิตย์อยู่ทาง south แล้วนะฮะ เวลาผ่านไปแล้วนะครับที่เซิร์ฟเวอร์เดิม ช่วงนี้ภารกิจน้อยนะครับ พอที่จะ มีเวลา เล่นได้นานหน่อยนะครับ ผมคง ขอเปลี่ยนสีหมวกกลับแล้วกันนะ หมวกคาเมนไรเดอร์สีแดงนี่ไม่ไหวนะ <laughs> มัน ตื่นเต้นท้าทายกันไปนะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟ เป็นสถานีค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่ อิเล็กโตร ผมใช้เวลาพักใหญ่นะครับในการ ทำให้สุขภาพขึ้นมา healthy นะฮะ ติดตามซีรีส์มาก็หลายตอนอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้น ใครที่คิดว่า เล่นปั๊บปั๊บปั๊บจะให้มัน healthy คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ ผมเบื่อไอ้บ้านสีดำพวกนี้แล้วอะผมไม่เคยเจอของเลยผมไม่เข้าไปแล้วกันเนาะ นี่ดีกว่าหลังนี้ผมไม่เคยเข้า เหมือนสถานีรถไฟนะครับ โอ้ ใหญ่โตโมโหระทึก รองเท้าดูเก่า เลยแหละ ดันเมจเหมือนกัน นะฮะ รองเท้าผมใหม่กว่า ก็ไม่สถานีรถไฟนะครับเป็น อาคารเหมือนเดิม กุญแจมือ เจออีกแล้วผมจะไป ล่ามใครล่ะ ไม่มีโซ่ไม่มีแส้นะครับ <laughs> โซ่แส้กุญแจมือ บานาน่าเน่าแน่นอน มีอะไรบ้างเนี่ย ลาเกอร์ โอ้เบียร์ฮะชัวร์ ลาเกอร์นี่เป็นประเภทหนึ่งของเบียร์ โอเค ผมคิดว่าผมเดินในกำแพงตรงนี้ดีกว่า ใช้ตัวกำแพงเป็นที่ซ่อนสายตานะครับ สังเกตดูรอบๆว่ามัน มีโอกาสเห็นผมได้น้อยนะครับมัน ค่อนข้างจะมีประโยชน์กว่า ตัว Fire Station เองยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวนะครับ ผมเดินเลาะไปตามนี้เรื่อยๆนะมี ที่ให้กำบังซ่อนพรางพอสมควร ตรงนั้นเป็นสถานีรถไฟแน่นอน ชานชาลาตรงนี้รู้สึกจะเข้าไปได้เนาะ ใช่ไหมมันไม่เหมือนชานชาลาทั่วๆไป นะครับ ผม โอ้ มาอีกแล้วแต่ไกล ชักกลายเป็น มือสังหารขวานโหดอีกแล้วนะ เฉาะเดียวดับ ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนมีชั้น2นะฮะ แต่ว่าจากการสังเกตกระจกหน้าต่างคือมันขึ้นไม่ได้นะฮะ อาหารป๋อง ไว้ก่อนนะครับ ผมมีอาหารกระป๋องเต็มตัวไปหมดแล้ว สิ่งที่ผมมองหาเพิ่มเติมไม่ได้แค่อาวุธปืนนะครับ ผมยังคงมองหากระเป๋านะ ใบใหญ่ๆ ที่มันใช้งานได้ด้วยนะครับ โอเค ได้เวลาวิ่ง ประตูด้านหน้าไฟสเตชันยังปิดนะครับ เฮ้ย อุ๊ย ดีกระดูกไม่แตก โอเค เรามาดูกันครับว่า มีอะไรมีประโยชน์ในนี้มั่ง ปืนพก ไม่มีแมกกาซีนนะครับ ไม่เป็นไร ผมเหน็บกับตัวไว้ก่อนนะฮะ เพราะผมคงต้องมองหาแมกกาซีนแล้วล่ะ ผมคงต้องมองละเอียดละเอียดแล้วล่ะ ซองปืนเยอะมากนะครับ แว่นตาค้อนและแมกกาซีนครับ เจอแล้วครับ แต่ผมจะหยิบมันมาได้ไหมอ่ะเหมือนผมหยิบมันไม่ได้เลยแหละ Take hammer to hand โอเคนะครับ แล้วผมก็ drop hammer ไปก่อน มันมี เมนู empty ammo นะครับ แสดงว่าผมหยิบได้ แต่ผมยังหยิบไม่ถึงนะฮะ ถึงแล้วครับ โอเค เพราะฉะนั้นผม รีโหลดปืนเลยแล้วกันนะครับ โอเค และผมพร้อมใช้ปืนแล้ว มีกระสุนแล้วนะครับ อย่างน้อยผมมีของป้องกันตัวละนะฮะ ค่อนข้างจะ อุ่นใจ ครับกับของที่มีนะฮะ โอเค ผมประสบความสำเร็จกับการเข้ามาที่ อิเล็กโตค่อนข้างมากนะครับ ต่อไปผมคงไป เป้าหมายหลักนะฮะ ที่ คิดไว้ก็คือซุปเปอร์ที่จะอยู่สุดทางเดินนี้นะครับ ผมคง ร่นระยะเวลาด้วยการวิ่งเอาดีกว่า เพราะว่า ผมไม่อยาก เสี่ยงอยู่นานนะฮะไม่ปลอดภัยนะครับ ผมมีแผนที่บ้างแล้วนะ ผมไม่จำเป็นต้องไป รื้อค้นของเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแวะเข้าไปในโบสถ์สักนิดนึง เป็นสถานที่ที่ผมชอบเข้ามานะ มันมักจะเจออะไรที่ผมนึกไม่ถึงเสมอ นะครับ ในตัวมอดนะ ไม่ใช่ตัว standalone นะ standalone ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ Hiking Boot นะครับ Hiking Boot คือรองเท้าเดินป่านะฮะ เยี่ยมเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ผมได้แล้วหนึ่งคู่ รองเท้าเดินป่า เดี๋ยวผมเข้าซูเปอร์ไปผมจะพร้อมต่อการ เข้าป่าละนะครับ ในนี้ เหมือนมี อะไรเยอะหน่อย ตรงนั้นเป็นอาคารออฟฟิศนะฮะที่ ผมเจอของดีๆไป โอ้ player ครับ เห็นไหมครับ ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เห็น player หนึ่งคนนะครับวิ่งไปเมื่อสักครู่ เขาน่าจะวิ่งไปที่ซุปเปอร์นี่แหละ ครับ ตะกี้ผมสังเกตไม่ทันนะครับว่า เขามี อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเพราะนั้น ผมคิดว่าสิ่งที่ผมควรจะทำก็คือ หลบดูนะครับเพราะผมคิดว่าเขาก็คง หาซุปเปอร์เข้าแน่นอนนะฮะ เสียงซอมบี้ อย่ามาตอนนี้สิที่รัก My wound are clean now นะครับคือ แผลผมโอเคแล้วผมติดขา ผมหลบอยู่มุมตึกนี่แหละครับ ดูนะฮะในมุมนี้เนี่ยเขาไม่น่าจะเห็นผมนะครับ เขาไม่น่าจะเห็นตัวผมนะเพราะนั้น ผมหลบมุมนี้ก็พอนะครับ มีอีกทางนะครับ เขาอาจจะเข้าไปใน อาคาร นะฮะ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่เขาจะเข้าไปในอาคาร เพื่อความปลอดภัย ผมน่าจะออกห่าง พื้นที่ตรงนี้สักหน่อยนะครับ ผม หลบเข้ามาใน fire station ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาคงเข้ามาใน fire station ผมจะได้มีเวลา ตรวจสอบของนะครับ เสื้อทหารผมจำได้ว่า นี่6ช่องจริงด้วย ผมตัดสินใจเข้ามาในนี้ก่อนนะครับ จะได้ รูทของที่ ดีกว่าก่อนนะฮะ กระสุน.45นะครับ ผมมีปืนสั้นแล้วผมคงเอาไว้ก่อนนะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าผมควรจะต้องถือปืนแล้วล่ะ ผมไม่มั่นใจหรอกครับว่า เขาจะ มาดีนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ผมกลับไป standby ใน ทิศทางของ เมืองนะครับ ผมนึกออกละ ผมรู้ว่าเขาอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องอยู่ในจุดที่เขาไม่คิดว่าผมควรจะอยู่นะครับ ตรงนี้ ผมจะเห็นเขาได้หมดนะครับ ว่า เขาค้นอาหารแล้วเข้าไปในซุปเปอร์หรือเปล่า แล้วก็เป็นจุดที่ผมสามารถที่จะหนีได้นะฮะหรือจู่โจมได้ถ้าจำเป็น สิ่งหนึ่งที่อย่าลืมนะครับ ตัวเราเองเนี่ยไม่เห็นนะครับ เราเองเห็นว่าเป็นหญ้านะฮะและคิดว่าคนอื่นก็จะมองไม่เห็นเราแต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ คนอื่นมองจากที่ไกลจะเห็นเป็นที่โล่งๆเนียนๆเพราะนั้นเราต้องอยู่ใกล้พุ่มไม้เอาไว้นะครับ บัง line of sight เอาไว้นะครับ ครับเพราะนั้น ผมจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาบริเวณนี้นะครับ เมื่อสักครู่นะฮะผมน่าจะไปจ๊ะเอ๋เขามุมตึกด้านนี้นะครับ เขาน่าจะวิ่งเข้ามาหาของนะฮะแล้วก็ ถ้าเป็นผมตามเส้นทางเนี่ย ก็จะเข้าไปทาง ซุปเปอร์ที่อยู่หลังตึกนี้นะถึงผมจะไม่เห็นเขาขนของก็ตาม แต่ผมจะเห็นว่าเขา เข้าและออกทางไหนนะครับ นี่เป็นการประเมินสถานการณ์นะฮะเพราะว่าผมเห็นทิศทางเขา มุ่งมาจากทางใต้ ขึ้นมาทางเหนือนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ทำตัวให้นิ่งด้วยการกด alternate 2ที ขยับแต่หัว นะครับ ยิ่งเรากระดุกกระดิกน้อยก็จะเป็นเป้านะฮะให้เขาสนใจได้น้อยนะครับ แล้วก็ผมตั้งปืนเผื่อไว้ฉุกเฉิน ใช้เวลาสักพักนะครับ ใจเย็นๆ ดูว่าเขาจะทำอะไร หรือไม่เขาก็ล็อกเอาท์ไปแล้วกดตัว P ดูสิ ไม่ล็อกเอาท์นะครับ ระหว่างนี้ผมดูแผนที่ก่อนว่าผมเห็นอะไรบ้าง เหมือนเดิมนะฮะ North West ไม่เห็นอะไรนะครับ ช่วงนี้ห้าม คลิกซ้ายนะครับ ปืนลั่นทันทีนะ ผมอยากจะรู้ฮะ เพราะผมจำได้ว่า FN กระบอกนี้มันมีราง interface อยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ย ราง rail interface ด้านล่าง เพราะฉะนั้น ผมน่าจะเอามาต่อ กันได้ ผมวางผิด ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถมาต่อกับปืนพกได้ แม่ผมนึกว่าต่อกับปืนพกได้ซะอีก ไม่เป็นไรครับ ทำไมผมนอนอยู่แล้วผมหยิบปืนไม่ได้อะ น่าสนใจ ตลก นอนอยู่หยิบปืนไม่ได้นะครับ ไม่เห็นความเคลื่อนไหวนะครับ ไม่รู้ก็จะ ตกใจผมเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็เพ่นไปแล้วนะ โอเคครับ คลิปนี้ มีอะไรตื่นเต้นเล็กน้อยนะฮะยังไม่เกิดการปะทะ เอาเป็นว่า นะครับ วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ คราวหน้านะฮะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อให้ฟัง โอเคนะครับ สวัสดีครับ